5 4แคปแล้วก็ไปซื้อกันเองนะ5 4 3 2 1
โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อย
ในเลข
ล่องลอยอยู่ในฝันกลางวันโอ้เธอช่วยน่ารักน้อยหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อย
แล้วเลข แล้วเลข
เดี๋ยวใครมาลงรักแล้วฉันหน่อย
น้อยเลยอะดิไม่ได้เลขเอ้าคนมาจะต้อง ไม่ได้เลขเลยอะจี
คือตะกี้บอกไปแล้วว่าเลขอะไร ในเพล
อ๋อ
งน่ารักน้อยลงหน่อยมันมีเลขให้ทุกคนดู
มันมีเลขอยู่ทุกคนถ้าทุกคนมองให้ลึก
มันต้องมองให้ลึกทุกคนเราต้องมองแล้วเราจ้องแล้วแบบ
อ่ะมีคนใกล้เคียงมีคนใกล้เคียงแล้ว
หลับตาข้างเดียว
ทุกคนต้องมองให้ลึกนะคะเพราะว่าคนจะถูกหวยไม่ได้ถูกกันแบบง่าย
ถ้าเกิดจะถูกง่ายๆเขาก็รวยทั้งประเทศแล้ว
ๆ อย่าลืมใครถูกหวยไปเปย์คุณกิตตินเพอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ
ครับคืออยากให้ทุกคนสนับสนุนเขาเพราะว่า คือคุณกิตตินเนี่ยผมว่าเขาเป็นคนที่ดีคนหนึ่งถึงเขาอาจจะหน้าตาดูแรงไปหน่อยแต่ว่าผมว่าเนื้อแท้ข้างในใจเขาจริงๆแล้วอะ
คือเหมือนเคยเห็นแวบๆวันนั้นคือไปเดินเซ็นทรัลเวิลด์
ใช่เขาเป็นคนอบอ้อมอารีมากคือเราแบบ
คือเดินเดินคือเห็นเขาอย่างนี้เลยอะ แบบ
ใช่เราไหว้เขาได้เลย แบบ สกการะได้เลยอะคือเขาเป็นคนหนึ่งที่แบบน่าทะนุถนอมมากเราว่า เราอยากไหว้เขามาก
มาไม่ทันพี่ร้องอีกทีได้ไหม คืออย่างนี้
มันคือ exclusive content อะ
คือกลัวพี่กิตตินจะฟ้องนึกออกไหมคือเราไปร้องเพลงเขา
ใช่เรา ลองได้รอบเดียวไงเพราะว่า
ไม่คือเราร้องเพลงเขาไม่ได้ทุกคนเข้าใจไหมคือทางสกายกลัวโดนฟ้อง
คือ อัลกอริทึมมันจับแล้ว เดี๋ยวพอร้องอีกรอบอัลกอริทึมจับแล้วเราเดี๋ยวโดนบล็อกไลฟ์แล้ว
แต่ถ้าทุกคนทำให้มันแบบ เราจะขออะไรดีนะเราจะ
แบบ
ทำไมร้องเหมือนต้นฉบับอันนี้ก็เป็นพรสวรรค์ของเขาเหมือนกันเพราะว่า
ซ้อม อันนี้คือซ้อมร้องมา
ทุกคนรู้ไหมว่า เขาอะอยากจะเป็นกิตตินมากนะ แต่ เขาอะ อยากเป็นกิตตินมากนะ ทุกคนรู้ไหม
แบบอยากเป็นกิตตินมากเพราะกิตตินเท่เซ็กซี่หล่อน่ารักในคนเดียวกัน แต่ว่าไม่กล้าเป็นอ่ะมันยาก
คือเราไม่อาจฝัน
มันฝันไม่ได้ถ้าฝันนะคือดาวเลยคือนอย
ฝันที่อะไร
ฝันที่ไม่กล้าฝัน
แล้วฉันก็
แล้วฉันก็ ฝัน
อ้าว คนไหนทำ คนไทยทำคือไม่ใช่คนไทยนะคะคืออันนี้ที่พูดไทยได้เรียนมานะคะ
ไม่ใช่คนไทยครับ คือเราเรียนตั้งแต่เด็กๆครับเรา เหมือนว่าคุณพ่อคุณแม่อยากให้เราเรียนภาษาไทยเพราะว่าอยากให้มาทำธุรกิจที่ประเทศไทยครับ
คือกิตตินคือใครคือเยอะมากเลยว่ากิตตินหล่อมากคือนี่ไลฟ์สกายนะคะคือสกายนั่งไลฟ์อยู่คนเดียวแล้วเพื่อนก็ไม่ได้ชื่อกิตติน
เราชื่อเคครับ เคเคเราชื่อเคเค
ไฮเคน
Hi Barbie เป็นบาร์บี้ตัวไหน
ยังไม่ดู
ยังไม่ดู
เอาแฉเลยเหรอ พูดไทยชัดใช่ค่ะเพราะว่าเรียนมา
คือ
เอาจริงๆ เรียน
my dad and mom พาผมไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์ตั้งแต่เด็กๆครับ
ลิ้นเป็นไร
ไม่เราพูดไทยยังไม่เก่งมากครับ
เคเคหล่ออ๋อคุณเคหล่อมากอุ้ยเขาชมคุณ
ใช่ อุ้ยขอบคุณครับ
อุ้ยแล้วกิตตินเขาจะนอยปะ
คิดตินไม่น้อยหรอกเพราะว่าเขาเป็นคนใจอบอ้อมอารีละ
เคเคอุ้ยทำไมคุณชมเคเคเยอะมากเลยอ่ะ
เฮ้ยขอบคุณครับ
คุณเคคุณเคแบบมีด้อมแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
Where you from คะคุณเค
I'm from LA
อ่า
LA ที่ LA อาหารแซ่บมากเลยครับ
ว่า
ใช่ เราชอบกิน
ตามหลวงพระบาง
LA อ่ะ
เครื่องนี้นะคะถ้าทุกคนไปถึง LA จะต้องกินร้านเส้นตำหลวงพระบาง
ตำหลวงพระบางเป็นกะปิ
ขอชื่อด้อมคุณเคหน่อยว้าย
ด้อมเหรอครับ ชื่อด้อมว่า ชื่อด้อมว่า
ที่ LA มียำแซ่บๆมีนะคะ
นี่ครับแต่ว่าอาจจะไม่เหมือนของคนไทยมากเลยครับเพราะว่าเรา
เตรียมเปิดบ้านแฟนเคเค ได้นะคะ
ขอบคุณครับทุกคน Thank you for your love.
อ่า
Yeah, I
อันนี้ขอ
love you so much
สอบถามได้ไหมว่าคุณเคมีจะมีผลงานต่อไปไหม
ครับ อันนี้ต้องอุบไปก่อนนะครับเพราะว่าทางผู้จัดบอกว่า
อ๋อ พูดไม่ได้
ยังไม่เปิดยังไม่ได้บอกว่าบวงสรวงเลยครับอุ้ยบวงสรวง
ค่ะ อ๋อ
บวงสรวง
อุ๊ย
ครับ
ด้อม คิกคัก อ่ะอะไรนะคือสายตาสั้นนะคะไม่ได้แก่
ด้อมคิกคัก
คิกคัก
คิกคักแปลว่าอะไร
เวลาลงเล่น
สีเหลืองใจเย็นๆเวลาลงเย็นน่ารักน่ารัก
ใจเย็นๆเวลาลองเล่น รู้ศัพท์ไทยเยอะใช่ค่ะเพราะว่าส่วนตัวมีเพื่อนเป็นคนไทยเยอะ
คือจริงๆเมื่อก่อนนะครับผมพูดภาษาEnglish ตลอดเลยครับแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ตีเพราะว่า
คือสำเนียงบริติชไหม
ย่
แบบ what's your name
อย่า
อ่า
แล้วแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ตีครับเพราะว่าไม่อยากให้พูดภาษาอังกฤษ
ไม่คือเขาว่าอยากให้เราอะอยู่กับเพื่อนคนไทยได้แบบ ลงตัวไม่อยากให้เพื่อนแบบเฮ้ยเธอกระแจอะไรอย่างเงี้ยมันมีเรื่องแบบปาแต่ว่าจริงๆอะ
อืม
เราพยายามทำให้แบบเป็นคนไทยมากที่สุด
อืม
เรากลัวแบบมาแบบ Hi อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ กลัวบอกว่า
กลัวน้องเคเขากลัวโดน
ใช่ครับ
คุณเคยพูดคุณเคพูดไทยเก่ง
ขอบคุณครับ
พี่เคเคเป๊ะเหมือนพี่กิต บกอะไรนะมองไม่เห็น
แปลก
ก็อุตส่าห์อ่านผิดๆให้แล้ว
อ๋อ
คอมเมนต์มานี่ช่องทางติดเคนี่ช่องทางติดตามใช่ค่ะคุณเคสามารถแบบช่องทางนี้ได้เพราะว่าคุณเคก็จะเห็นหน้าเห็นตาพี่เคเคหน้าคุณมาก ไม่ต้องคุณนะคะ เพราะว่าเป็นเปิดตัวครั้งแรก นะคะ ข่าว ชาวต่างแดนใช่ค่ะ คือหลายคนถ้าติดตามในช่อง YouTube คือเราจะตาม
โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวันโอ้เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อย
เอาแบบสำเนียง
เดี๋ยวใครมาลงรักเรา
น้องสกายเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยจ้า คือ happy มากทุกคนรู้ป่ะทุกวันเนี้ย คือคอมเมนต์เยอะมากคือจากเมื่อกี้คืออะไรนะเพลงอะไรเหรอคะ ชื่อเพลงอะไรอะเธอไปร้องมาจากไหน
เพลง น่ารักน่ารักหน่อยลงหน่อยครับ
เขามีท่าปะ ช่วยสอนหน่อย
ได้แล้วครับ
เหมือนเห็นเมื่อกี้คุณกิตทำอะไร
one two three oh oh เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อย
อ๋อ
ไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยลงลอยอยู่ในฝันกลางวันโอ้เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อย
เออ เนาะอีกหน่อย
หากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อยตึงกะเดี๋ยวใครมาลงละเป็นจังหวะตึงกะ
ตึงกะคือ อ๋อ
แล้วฉันหน่อยเนี่ย
มีเวอร์ชั่น อิงไหมคะ มีเป็นเวอร์ชั่นจีนค่ะ
เราลืมภาษาอังกฤษไปแล้วครับเพราะว่าเรา
คือตอนนี้ทุกคน คุณเคกำลังซุ่มเรียนจีนนะคะ ไหนสักนิด
你好我是คือ
ว้าย
我是 KK เคเค
อ่า
ครับ
ติ่งกะ อะไรนะ ขอเวอร์จีน
อ๋อเวอร์จีเหรอครับ
เร็วๆเลยนะ
这
ว้าย
我是努西那的
อุ้ยพอ
爱个么期待的我是 and 个是的
อุ้ย
MG 个那是个的
มันญี่ปุ่นเลย
一直看不你我爱你
ว้ายไว้นี่ไปว่า
我爱你แปลว่าผมรักคุณครับ
อุ้ยคือคุณเคเคกำลังบอกรักแฟนคลับนะคะ
ครับผม ครับก็ใครที่เป็นแฟนคลับผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตาม
ครับ
KK นะครับ แต่ว่า KK อยากให้ทุกคนไปติดตามพี่กิตตินมากกว่าครับเพราะว่าเราอยากให้พี่กิตตินมีคนรักเยอะๆครับ
อืม วันไหนเราจะพาคุณเคกับคุณกิตตินไปเจอกันนะคะทุกคน
ได้เลยครับ
เราอยากให้เขาเจอกัน
ได้เลยครับ
คุณเค จะโอเคใช่ไหมจะไม่เขินเนาะ
ไม่เขินครับ
อืม น้องกฤตินกฤตินคือใครอ่ะ คุณสกายสู้ไม่สู้อยู่แล้วค่ะ สู้อยู่แล้ว พี่กิตตินกิตตินไหนคะ พี่เคเคบอกรักหน่อย อ๋อ พี่เคเครักทุกคนอยู่แล้ว
ครับI love you so much. Thank you for your support and I will do my best. Yeah.
พี่สกายนี่คือ manager น้องเคเคใช่ค่ะ
ครับ
แค่น้องเคเคนะคะ น้องเคเคเท่านั้น
ครับ
ถ้าน้องเคเคสกายจะดูแลเอง
ครับผม my name is KK นะครับเร็วๆนี้ coming soon นะครับ KK กำลังจะมีผลงานacting การแสดงครับแต่ว่า
Acting อันนี้แอบกระซิบได้ไหมว่า สั่งทองหรือเปล่า
ใกล้ๆกันครับ
หรือว่าเลือกจากวงไหม
ไม่จักจักวงวงครับ แต่จะเป็น
อ๋อ
feel ตบตีครับ
อ่า
ใช่ครับเป็นบู
แบบชกอันนี้เราเรียน acting มาใช่ปะ
ใช่ครับกับ หม่อมครับ
ถนัดแดด
กระหม่อม ครับ
โอเค พี่อะไรคะ KK 5คน vs 5คน
คืออะไรอะครับ
น้องอ่านภาษาไทยไม่ค่อยได้นะคะ เดี๋ยวทางสกายจะช่วยแปลให้
ครับ
น้องเคเค รู้จักใช่ไหมว่าจากวงคือรู้ใช่ไหม
คืออะไรอะครับ
นิดหน่อย
อ๋อเรามันเคยดูเรื่อง แก้วหน้าหมาใช่ไหมครับ แก้วหน้าหมาที่เขา
หน้าหมาไม่ใช่หน้าหมา
อ๋อแก้วหน้าหมาครับ
อ่าใช่ค่ะมี
ใช่ครับ
ไม่ใช่แก้วหน้าหมานะคะ พี่เคเคตกลงชาติไหนนะฮะพี่เคเคตก
แก้วหน้าหมา
อ่ะ
ตกลงชาติไหนคือเราตกลงตกมานานเกินเราไปลงชาติหน้าแล้วครับ
อ๋อ น้องเคเคน่ารักมาก
ขอบคุณครับ
อืมโอ้โหเหรอ อ่า
เขินครับ
ใครอยากติดตาม support คุณเคเคก็กดติดตามไว้นะคะ เพราะคุณเคเคจะแบบ นานๆครั้งจะได้เจอสกายเพราะนี่เขาเพิ่งบินมาจาก LA
Yeah, I'm from LA ครับ I เพิ่งลงlanding เมื่อเช้านี้เลยครับ
คือสกายเพิ่งไปรับมาที่จากสุวรรณภูมิเลย
In the morning เลยครับ ใช่ครับ
ค่ะ
And
อ่า
8 a.m. เอ๊ะ Yeah.
อ่ะใครที่อยาก support คุณเคเคก็ ติด
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ คือน้องเป็นคนชอบแบบเป็นลูกครึ่งแต่ว่าชอบดูเรื่องแบบหนัง ช่องเจ็ดจากวงบ่อย
ครับ
ค่ะ ชอบสำเนียงว้ายคือสำเนียง
อุ้ย
British เกินอ่ะ
ขอบคุณครับเพราะพอดี I ก็ learn Thai language มาสักพักแล้วครับประมาณ2
เออ
ถึง 3 วิครับ
พรุ่งนี้น้องเคเคไปคอนเสิร์ตไหมคะ อาจจะแบบไปแอบดูไอ้นี้
คอนเสิร์ตอะไรอะครับ What concert ครับ
อ่า พี่เคเคลำให้ดู
รำคืออะไรครับ
อันนี้เราก็พร้อมนะเพราะว่าคุณเคเคไปซุ่มมาทุกอย่างเลย
ซุ่มอะไรฮะซุ่มยิง
บริทริส เล่นเป็นจ้าจ้าทินจ้า
คืออะไรครับ
เดี๋ยวเราค่อยศึกษากันเราค่อยๆเรียนรู้ได้เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องเพราะเราเป็นแบบ
ได้ฮะ ได้เลยครับ
เด็กต่างประเทศเด็กนอกน้องเคเคได้เรียนภาษาเยอะไหมคะเยอะค่ะ
ครับ เรียน
เคเคสามารถพูดได้38ภาษา
แต่ว่าผมไม่อยากโชว์ครับเพราะว่ากลัวแย่งงานทูต ครับ เดี๋ยวทางทูตเขามาแย่งตัวให้ผมไปเป็นแบบว่าทูตทางภาษาละครับเราต้องบินเยอะเลยครับกลัว jet lag ครับ กลัว jet lag ครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
โชว์นิดนึงได้ครับ
อ่ะ
เฮ้
หนึ่ง
เฮ้
สอง
เฮ้
สาม พอ
ครับ
นี่ประมาณนี้นะคะ
นี่แหละครับประมาณนี้ครับ
น้องเคเค สายตาสั้นนะคะขอโทษ เก่งมากเสียงนกกรงมันลิอาจจะเห็นผลงานนี้นะ
ครับอาจจะเห็นหรอครับ
อาจจะเห็นในช่องทางนี้ถ้าใครอยากเห็นก็กดติดตามไว้เพราะว่า
ครับ
นกมันริกจริง
ริกครับ
ใครอยากเห็นริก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 ก็ติดตามไว้นะคะ
ครับ จริงครับ
กั้นขำได้ยังไงไม่ได้คืนนี้จริงจังนะคะทุกคน
ตรงนี้ไม่มีใครขำเลยครับเพราะว่าเราเป็นคนจริงจังครับพ่อแม่ไม่ให้เล่น
เหมือนจิ้งจกเลยเมื่อกี้เหมือนจะ น้อง
ขอบคุณพี่ๆมากนะครับที่
อุ้ยไทยแลนด์เท่านั้นติดตามเลย
support Thailand เท่านั้นครับ Thailand is the best
ไหนๆก็ตอนนี้ก็คืออยากจะบอกว่าสกายจะลงมิสแกรนด์
ครับ
อุ้ยทุกคนอยากแคปนะคะอยากแคปนะคะ
เฮ้ย you บอก secret ให้คนอื่นรู้ได้ยังไงอ่ะ เฮ้ย
โอเคอันนี้แต่ไม่รู้ว่าปีไหนดีกว่า
ปีไหนอะครับ
เอาเมื่อเราพร้อมดีกว่าตอนนี้สกายยังไม่มีด้อมไม่มีแบบรากฐานแฟนคลับเลย
ไม่น่ามี
คืออะไรอ่ะใครอยากเป็นตอนนี้มีแฟนคลับสกายอยู่ไหมถ้ามีดันหนึ่งให้หน่อย คืออยากรู้เหมือนกันว่ามีด้อมเราอยู่ในนี้หรือเปล่าเตรียมซื้อน้ำพริกว้าย อุ้ยแฟนคลับเยอะมากเลยอ่ะว้าย
หนึ่งคืออะไรครับ
คือพร้อม support
แล้วกดสองครับ
ไม่มีจ้ะ
กดสองออกดอมครับ ออกดอมสองสกายแล้วครับ
ไม่มีนะคะ
กดสองครับทุกคน
ใครกดก็คือยังไง
หนึ่งเข้าดอมสองออกเลยครับ
เห็นไหมล่ะ ไม่มีใครกดนะคะ
โอ้ยทุกคนรักพี่สกายจบ
คือ จบ <laughs> ก็ทุกคนก็จำไว้นะคะปิดไลน์แล้ว
อุ้ยสาม หลักเค
ส่วนสามรักเค้กไม่มีนอกเหนือ
ห้า
อันนี้ไปเรื่อยละ
ทุกคนอย่าไปเรื่อยครับ
แกขำนะ อุ้ยคุณอ่ะอ๋อไม่ใช่
รอจองบัมพี่เคเคขอโทษนะครับพี่เคเคเป็น acting ครับ actress ครับ actor ครับ
เป็นเยอะจ้ะ รักน้องเคเค หนู
Thank you ครับ
love อะไรเนาะ love พี่สกาย คือทุกคนรู้ไหมว่าสกายแบบเตรียมตัวแบบในเรื่องการเดินการฝึกภาษา เนี่ยให้น้องเคเคบินเพื่อมาสอนภาษาเลยนะคะ เอ
หรอ
อ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ละครน้อง ละครผมนะครับแอบแว่วๆว่าจะปล่อยเดือน 13 นะครับ แต่ก็รอดูเลยนะครับ
13 เดือนอะไรอ่ะ
เดือน 13 ครับ รอดูเลยนะครับ เพราะว่า
13 ไม่มี
เดี๋ยวเราจะ launch ออกมาตอนแรกประมาณวันที่ 32 ของเดือนที่ 13 ครับ รอเลยนะครับทุกคน coming soon ครับ <laughs>
เดือน14หรือ
ตอนนี้ร้อนมากเลยครับ มันเอือดนะครับ
เออ อุ้ยเก่งอ่ะ รู้สับเอือดด้วย
เอือดครับ ปิดดีกว่า เพราะว่าร้อนแล้วครับ
เออ ทุกคน ยังไงถ้าใครอยากแบบ อยากจะเจอเราอีกก็กดติดตามไว้นะคะ เพราะเราจะไปกันแล้ว เพราะว่าเดี๋ยววันนี้สกายมี train เรื่องการเดินกับภาษาอีก
ครับ
อาจจะไปก่อนนะคะ กดติดตามไว้เนาะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับทุกคน Good luck. Thank you for your support.
เออบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ